ใครเคยมาร้านนี้ที่เชียงราย เดี๋ยวตาพาชิมพามาที่ร้านโอชาซามา เป็นร้านอาหารญี่ปุ่นและก็มีสนุกเกอร์คลับอยู่ในนี้ด้วยนะคะ ตรงนี้เลยจ้าเป็นสนุกเกอร์คลับด้านหลังก็จะมีวิวญี่ปุ่นนิดๆบรรยากาศภายในร้านนะคะ จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นเลยจ้า มีเป็นโซนนั่งพื้นแล้วก็โซนนั่งโต๊ะนะคะ วันนี้เราเลือกมากินโมจิน้ำนะคะ เพราะว่าเดลต้าตามหามานานอยากกินโมจิน้ำจนมาเจอร้านนี้จ้าโมจิน้ำก็อารมณ์เหมือนวุ้นนิดๆนะคะ เขาจะให้น้ำตาลทรายแดงมาพร้อมกับเหมือนคาราเมลมากินด้วยกันบอกเลยค่ะว่ามีความหวานอร่อยมาก อีกเมนูหนึ่งที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็นโมจิกับชาเขียวร้อนค่ะ โมจิชาเขียวราคาเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาท ส่วนโมจิน้ำราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ บาทค่ะร้านเขาเปิดตั้งแต่ สิบโมงเช้าถึง หกโมงเย็นหยุดทุกวันจันทร์ร้านเขามีเมนูอาหารญี่ปุ่นให้เลือกมากมาย หรือว่าใครชอบบุฟเฟ่ที่นี่เขาก็มีนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทใครอยากตามมากินพิกัดร้านทางไปสิงห์ปาร์คร้านเขาอยู่ตรงนี้ ใครมีร้านอื่นแนะนำเม้นมาบอกกันด้วยนะ